นี่ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะ แต่พ่อแม่นี่แต่งตัวธรรมดากินธรรมดาอยู่แบบบ้านๆมาก บางครั้งบ้านๆมันก็เป็นความสุขของเขาแต่ความสุขมากกว่านั้นก็คือการที่เขาได้อยู่กับลูกแล้วเราก็ดูแลเขา เนี่ยคือสุขที่สุดของแม่ ของพ่อกับแม่ หนึ่งเชื่อนะว่าพ่อแม่ทุกคนรักลูกหมดแหละแม่หนึ่งเคยด่าหนึ่งแบบด่าที่สุดด่าเหมือนเขาเกลียดหนึ่งมากอะเหมือนเขาไม่รักหนึ่งเลยหนึ่งอยู่กับคำพูดว่าแม่ไม่รักกู แม่ชอบด่ากูขออะไรก็ไม่ให้ขอตังก็ไม่ให้ไม่เคยให้อะไรกูเลยชอบด่าแต่กูอย่างเดียวหนึ่งคิดแบบนี้มาตลอดแต่พอวันหนึ่งอะที่เราแบบ ที่เราแบบ เรารู้สึกว่า มันมีเรื่องให้เราเสียใจอะ เรากลับมาเจอใครรู้ป่ะเจอแม่ว่ะ แล้วหนึ่งกับแม่อะไม่เคยขาดกันได้เลยนะต้องอยู่ด้วยกันตลอดมันห่างกันไม่ได้ ออกจากบ้านมานะหอมกันฟัดหอมฟัดหอมเหวี่ยงกันอยู่นั่นแหละ เชื่อเป้า จะบูชาของอะ อยากได้แนวทางอะหนูเข้าใจ รอดูหน้าไลฟ์สดก็ได้หนูให้หนูแจกหนูไม่ห่วงหรอกหนูแจกให้ แต่ อยากให้ชีวิตดีอ่ะก่อนจะบูชาอะไรอ่ะรอบข้างรอบกายพระในบ้านมีสององค์ตาเอยยายเอยปู่เอยย่าเอยพ่อเอยแม่เอยลุงป้าน้าอาที่เคยเลี้ยงดูแลเรามาเราดูแลเขาดีแล้วหรือยัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางบางพระองค์เช่นปู่ก็ได้ยกตัวอย่างปู่ปู่อยากจะให้พร คนคนหนึ่ง แต่ก็ให้ไม่ได้ พรก็ยังไปไม่ถึงเพราะอะไรเพราะเมื่อคุณเหมือนยังไม่ได้เปิดเลยอะยังไม่เปิดอะไรแบบนี้เลยอะคือเหมือนมันยังแบบมันยังมี กิเลสตัณหาอยู่อะมันยังมีความอคติอยู่ในตัว หนูบอกทุกคนทุกไลฟ์เลยนะอุ้ยอยากบูชาของนะ หนูอยากได้เงินของคนที่เขาสำเร็จอะ มันภูมิใจว่ะ ถูกหวยแล้วอุ้ยหนูว่าจะบอกว่าหนูอ่านคอมเมนต์ถูกหวยถูกหวยแล้วถูกหวยค่ะแม่เอาตังไปให้แม่แล้วนะตังไปให้พ่อแล้วนะเอาเนี่ยเอาตังมาซื้อขนมแจกหลานๆแล้วนะซื้อเสื้อให้แม่ใหม่ซื้อกางเกงให้พ่อใหม่ซื้อจักรยานคันใหม่ให้แม่โอ้โห ฟังแล้วแม่ง เฮียเออกูดีใจว่ะกูได้อะไรอย่างเงี้ยเออหนึ่งหนึ่งก็แอบแอบจะร้องไห้นะคะเพราะว่า ชีวิตหนึ่งมาลำบากมาก่อนหนึ่งหนึ่งทุกวันนี้หนึ่งไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วค่ะอันนี้ก็ต้องพูดเลยว่าหนึ่งไม่ไม่ไม่กลัวอะไรแล้ว แต่ที่สุดใน ในชีวิตก็คือแม่และพ่อ หนึ่งเคยเสียใจ ว้าย ร้องไห้แน่พูดถึงคนคนนี้ หนึ่งมีพ่ออ่ะเล่าให้ฟังเลยนะถ้าร้องไห้ขอโทษนะ หนึ่งมีพ่ออันนี้เล่าให้ฟังคือบางคนอาจจะแบบว่า อาจจะยังแบบยังยังยังอาจจะเจอเหตุการณ์แบบหนึ่งอยู่นะคะ หนึ่งมีพ่อเลี้ยง และพ่อแท้ๆหนึ่งเป็นคนที่เกลียดพ่อแท้ๆมากเพราะเขาตีแม่แล้วแม่กับพ่อหนึ่งก็เลิกกัน หนึ่งกลัวพ่อมากหนึ่งเกลียดพ่อมาก พ่อหนึ่งชอบกินเหล้าชอบตีแม่ แต่พ่อหนึ่งก็เป็นผู้มีอิทธิพลในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก หนึ่งอยู่กับความเกลียดความอคติเขา เขาบอกรักหนึ่งเขาแบบเขาอยากเข้าหาเราเรารู้สึกแบบ รังเกียจ จนวันที่เขาตายอ่ะเราก็เสียใจแต่เราก็รู้สึกว่าเราเสียใจไม่มาก จนกระทั่ง มาเจอพ่อแท้พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงดีมากดีกับหนึ่งมากๆหนึ่งรักพ่อเลี้ยงมาก แล้วหนึ่งก็เกเรมากทำให้ท่านเสียใจร้องไห้เสียน้ำตาหนีออกจากบ้านแกก็ไปตามกลับบ้าน ทำแกเสียใจสารพัดเรียนก็ไม่ตั้งใจเรียนแบบ สุดยอดอะ ดื้อเกเรกินเหล้า ผู้เกเรมาก สุดท้าย มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องให้แกเสียใจแบบที่สุดของชีวิต แกเสีย แกเสียไปตอนปีหกหนึ่ง ตอนแกเสียเนี่ย หนึ่งมีความรู้สึกว่า หนึ่งทุรนทุรายทรมานมากเพราะมันรู้สึกแบบเจ็บกว่า โดนผู้ชายบอกเลิก เจ็บกว่าโดนทอมบอกเลิก เจ็บกว่าโดนผู้หญิงบอกเลิก เจ็บอะเจ็บแบบ จี๊ดเลย แล้วแม่งอยู่ไม่ได้แล้วแม่งเป็นมาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแม่งร้องไห้เป็นเดือนอะอยู่ได้ไงอะร้องอย่างนั้นอะ เป็นเดือนอะคือแม่งมันทำใจไม่ได้มันไม่มันไม่ได้มันไม่โอเคอะแม่งนั่งกินข้าวแม่งก็ร้องไห้แม่งกินข้าวกับไข่เจียวแม่งก็ร้องไห้แม่งนึกถึงอะแม่งข้าวแม่งพ่อทำให้กูกิน ปัจจุบันหนึ่งก็ยังเป็นเป็นโรคนี้อยู่หนึ่งไม่รู้มันเรียกว่าโรคอะไรหนึ่งไปจะต้องไปหาหมอ เป็นโรคที่พูดถึงชื่อของคนคนนี้ไม่ได้ก็คือป๊าป๊าหม่องพ่อหม่องป๊าป๊าหนึ่งชื่อชื่อหม่อง หนึ่งรักมาก ทุกวันนี้ที่อยู่แล้วประสบความสำเร็จในชีวิตหนึ่งจะชอบมองไปบนฟ้าป๊าเห็นหนูไหม ป๊ารู้ไหมว่าหนูเป็นยังไงหนูป๊าทำไมไม่อยู่ก่อนเรารู้สึกเสียใจแบบนี้อันนี้จะเล่าให้ความเสียใจนะคือตอนที่เขาอยู่อ่ะเราไม่เคยเห็นคุณค่าของความรักที่เขาให้มาเราไม่เคยตั้งใจเรียนเราไม่เคยตั้งใจทำงานเราไม่เคยให้เงินเราไม่เคยดูแล พอตาย รู้สึกอยากดูแล มันสายไปเว้ยมันแบบ มันมันสายแล้วสายไปแล้ว มันมันก็เลยรู้สึกทุกวันเนี้ย ไปไหนมาไหนรู้สึกผิดทุกวันค่ะ ถ้าป๊าอยู่จะดีมากเลยถ้าป๊าอยู่แล้วหนูจะได้กำลังใจถ้าป๊าอยู่นะป๊าจะสอนหนูแบบนั้นจะสอนหนูแบบนี้ป๊าจะจะมีความสุข เชื่อไหม เออโรคความผูกพันมันน่าจะใช่หนูผูกพันมากแล้วหนูแบบหนูเลิกไม่ได้หนูหนูละไม่ได้หนูหยุดไม่ได้กับ กับอาการนี้นะ หนูนั่งรถไปสองคนกับผัวหนูนั่งนั่งอยู่หนูร้องไห้เลย ผัวหนูถามเป็นไร คิดถึงพ่อคิดถึงป๊าป๊า คิดถึงป๊าป๊า เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดีมากเพื่อนหนูทุกคนรักป๊าหนูหมดเลยรักหมดเลยถึงแม้เราจะชอบกินเหล้าป๊าก็ซื้อเหล้ามาให้เพื่อนเรากิน ถึงแม้มันจะไม่ดีป๊าก็ซื้อ ทิชชู่มีไหม แล้วจะบอกว่า ถ้าพ่อกับแม่คุณยังอยู่อ่ะคุณคือคนที่โชคดีมากๆเลยนะ ยังไม่เคยทำอะไรอ่ะทำเหอะขอร้อง ห้าร้อยพันหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะแกไม่เคยได้จากเราแกได้ไปแล้วแกดีใจนะเงินพันเงินร้อยหนึ่งนะแกอวยพรให้แบบ โอ้โหเจ้าอาวาสยังอายอ่ะกูบอกเลย บวชมาสิบปียังคิดคำอวยพรได้ไม่เท่าพ่อกับแม่อ่ะ ที่สุดด้วย แม่งจะสำลิดผลในเร็ววันเลย กูพูดคำนี้เลยนี่คือเรื่องจริง ยังไม่เคยให้ลองให้ผ้าสวยๆใส่อ่ะ ลองเปลี่ยนไปให้แกแม่อยากกินอะไรกินนะแม่เอาไว้ใช้นะพ่อเอาไว้ใช้นะทำเถอะถึงเขาจะดูเหมือนเขาไม่รักเราหรืออะไรก็ตามเขารักเราอยู่แล้วแหละ เขาจะเฉยยังไงเขาจะทำเป็นไม่สนใจยังไงลึกๆเขาสนใจเขารู้หมดแหละ ทำเถอะทำในตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่อย่าไปเคาะข้างโลงเลยมัน มันเราไม่รู้หรอกเราจะรู้ไหมอ่ะมันมีอะไรที่มันมาการันตีได้อ่ะว่า ข้าวที่เราไปวางไว้ให้ข้างโลงพ่อกับแม่จะได้กิน มันไม่มี อืม ถ้ามีอยู่ให้ดีที่สุด ดูแลพระที่อยู่กับเราให้ดีที่สุด เครื่องรางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตามเอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ปู่เนี่ยนะ หนึ่งอยู่กับคนที่เขาสอนหนึ่งด้วยความเป็นจริง หนึ่งอ่ะ เป็นสายพญานาค หนึ่งอ่ะได้มาบูชาปู่ก็จริง แต่หนึ่ง ไม่สามารถที่จะเป็นร่างทรงปู่ได้ และไม่มีทาง ที่ จะ ที่ปู่จะมาลงที่หนึ่ง เพราะปู่อ่ะขาวสะอาด มีแต่จิตหนึ่งที่มันจะมโนไปเอง